It's D J.
สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสวนกล้วยซึ่งผมได้ปลูกไว้เยอะมากแล้วตอนนี้นะครับต้นกล้วยยืนต้นสูง เห็นไหมครับ สูงขนาดนี้เราจะเก็บผลผลิตยากเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นกล้วยต้นนี้นะครับต้นกล้วยต้นนี้แคะแกนนะครับนะจึงออกผลนะ ขนาดนี้นะครับเนี่ยต้นเตี้ยนะครับแต่ต้นกล้วยที่ผมจะพามาดูเห็นไหมครับ ต้นใหญ่ นี่ใหญ่มากนะครับเนี่ย และสูงขนาดนั้นเห็นไหมครับ ติดผลก็เก็บยากนะครับนะถึงจะต้นใหญ่ให้ผลผลิตเครือใหญ่ๆแบบนั้นนะครับเวลาเราจะตัดนะครับหรือว่ากล้วยแก่แล้วนะครับเราจะตัดและนำลงมายากแต่วันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel มีเคล็ดลับดีๆครับในการปลูกต้นกล้วยให้เก็บผลผลิตได้ง่ายต้นกล้วยเตี้ยด้วยครับเดี๋ยวมาดู และต้นกล้วยกอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกอนะครับที่ต้นสูง และต้นใหญ่มาก ในการเก็บผลผลิตก็ยากแต่วันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆสำหรับต้นกล้วยที่เราปลูกไว้นะครับต้นยังเล็กอยู่ขนาดนี้เห็นไหมครับเนี่ย แต่ต้นก็เริ่มสูงแล้วนะครับต่อไปจะสูงยิ่งขึ้นเก็บผลผลิตยากนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีง่ายๆนะครับในการทำให้ต้นกล้วยที่เราปลูกไว้นะครับแต่จะต้องเป็นต้นที่เล็กหน่อยนะครับนะยังโตไม่มากนะครับเราจะทำให้ต้นกล้วยต้นเตี้ยและเก็บผลผลิตง่ายออกลูกเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู ในการทำให้ต้นกล้วยต้นเตี้ยนะครับผมจะปาดนะครับนะ ห่างจากพื้นดินนะครับห่างจากพื้นดินมาประมาณ สองถึงสาม ฟุตก็ได้นะครับแต่ถ้าสองฟุตจะดีที่สุดเราปาดขึ้นไปนะครับเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะครับ นะครับเป็นแนวทะแยงแบบนี้ นี่ครับปาดนะครับไม่ต้องกลัวต้นกล้วยตายนะครับ นะครับแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับสำหรับต้นกล้วยที่เราปาดนะครับทิ้งไปเลยหรือว่าถ้าเกิดว่านะครับใครจะนำ นะครับ เนี่ยใครจะนำ เป็นใบกล้วยแบบนี้นะครับนะนำมาสุม เพื่อเป็นปุ๋ยของเอ่อ กอของกล้วยก็ได้นะครับนี่ แล้วก็คลุมดินได้ดีมากนะครับเนี่ยตัดไปเลยครับนี่ตัดไปเลยครับ นี่ครับ สำหรับต้นกล้วยนะครับที่เราตัดแบบนี้ คุณคิดว่าจะตายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับต้นกล้วยใกล้เคียงกันซึ่งผมได้ทำไว้แล้ว เห็นไหมครับ เริ่มแตกออกมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย อีกไม่นานนะครับต้นกล้วยต้นนี้นะครับต้นก็จะเตี้ยและติดผลเก็บได้ง่ายและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในเคล็ดลับดีๆถ้าเราปลูกต้นกล้วยแล้วนะครับ ต้นกล้วยสูงเห็นไหมครับเนี่ย เก็บผลผลิตยากทำแบบผมเลยครับนี่ ได้ประโยชน์มากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆนะครับจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนออยู่เป็นประจำดูสิครับแบบนั้นนะครับ ไม่ดี แต่แบบนี้ ต้นเตี้ยเก็บผลผลิตง่าย